ตัวไหนวะไม่หาตัวไม่เจอเลย
ไอ้หน้าอาจารย์พัง
อยู่เรื่อง Final Fantasy ไม่ได้มีคนเงียนไฟนอลเลยนะ
กอเบซ่า กอเบซ่าเนี่ยฮะ สรุปว่าเป็นพี่ชายของพระเอก
โอ้โหอีหลอก
ที่ว่าโดน
ใช่เป็นพี่ชาย
แล้วอยู่
โดนวิญญาณ
อยู่ด้านหน้าก็แต่เช้าไม่ตัดตามบนเตียงคุยกัน
วิญญาณสิง
เดี๋ยวหมอนี่อะหมอเนี่ยเหรอ
เออเออเนี่ย กระทืบแม่งเลย
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เอา ใช่ผู้ชาย
เห็นมันผมสลวยได้แพนทีนนึกว่าผู้หญิง
เอ้ยจริงในเกมยังสวยเลยในเกมจริงๆยังสวยเลยไฟนอลสี่อ่ะ เออ
มันใช้รีจอย
โคตรกับดักอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยตีลำบากเกิน
ผมสลวย เฮ้ยโอ้โหปล่อยน้ำ
ไม่ไม่เธอคนนั้นหยุดเอาน้องซาดูไปกินอ่ะแบงหลบได้
บาสมัน ในผมเล่นใน พี เอส พี แบบว่า skill หรือว่าอะไรวะ summon อาวุธมาไหม อาวุธ
summon อาวุธอ่ะ
อืมตามในเรื่องไง
ที่จริงตอนที่ตีอยู่มันก็ summon อาวุธคนอื่นมาตีนะถ้า skill ดีๆ
ใช่ก็ก็มันใน concept เกม Final ห้ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไง
อืมใช่ใช่ เนี่ย summon
ไหนวะ
เดี๋ยวมันจะมาช่วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นมี
skill summon เนี่ยไอ้เสาเนี่ย
อ้าวตายแล้วตุ้มเดียวไปเลย นึกว่ามาช่วยเราตีด้วย
หยุด
ไอ้ดราก้อนด็อกมามันเป็นหนังในเน็ตฟลิก
อืม อ๋ออ๋อต้องมันต้องอ๋อต้องตีต้องตีเอา
แอนิเมชัน
damage แล้วก็ตีเข้าเนื้ออีกทีใช่ไหม
ใช่ใช่นะถ้าเป็นสีม่วงคือตีคนที่ตาย เอาคิดดูเอาท่านี้มั้งกันเหรอจะตีตายให้เราไม่ได้ เอาท่าเคาน์เตอร์มาลืมดู เอ้ยใครยิงใครใครยิง
เออ
skill มาให้เรามายิงใส่เราเร็ว กอเบสเร็วกอเบส come on จะเลือกไหน อ่ะคนไปยิงกู
อย่างนี้ อย่างนี้เขาเล่นกอเบส ไอไอตัวนี้ไม่หนักกว่าไอตัวตัวโกง Final Final ห้า
อ่า
ชื่ออะไรวะ
อะไรนะเอ็กเดสอ่ะ
ไอเบสเออแม่งโคตรช้าเลยแม่งเดินแบบว่า น้ำน้ำตา
นี
หอยทาก่
เคาน์เตอร์ได้โว้ย เอ้ยเอาวีเมียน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 คืออะไรวะซิมอะ ไอ้เพื่อน
จะตายแล้ว
เคาน์เตอร์เราเคาน์เตอร์ไปเลยเราเราไม่เราต้องเปลี่ยนท่าว่ะ
ลุมเย็ดมัน ลุมตัวมันเร็ว
ไอ้ฝั่งมันจะ summon ว่ะ ชิฟ้า ของท่าของเราอ่ะถ้า เอช พี ของเราอ่ะมันเป็นท่าเคาน์เตอร์ถ้าไม่มีใครตีเราเราก็ตี เอช พี ไม่ได้ เราก็ตีมันตายไม่ได้
อ๋อต้องเคาน์เตอร์อีกทำไมคอนเซ็ปต์มันยุ่งยากขนาดนี้วะเนี่ย
เดาเลย เออต้องเคาน์เตอร์ โอเคบัตมาเตอร์แล้วมาใคร ulti ใส่กูมานี่ใครยิงใครยิง เอช พี ใส่เราอ่ะยิงมาดิมาดิเอาเวทเหรอ เอาเวทมันไม่เด้งเราอ่ะ
ก็รู้ไง
<laughs> รู้ดี
อ๋อมันเป็นวงเวทแบบนี้เลย อุ้ยแต่มันก็ไม่ได้เหมือน พี เอส พี นะ พี เอส พี มันจะแบบว่ามีคล้ายๆ รางโรลเลอร์เบดอะให้วิ่งด้วยอะมันเล่นยากอะ
อ่าใช่แต่นี่มันมีแดดในตัวไง
แบบว่าระบบเครื่องเกมมันทำสำหรับคอนโซลเนี่ยมันเลยแบบว่าใหญ่กว่า
เอ้ย เรียบร้อย ดีนะฮะที่เคาน์เตอร์ทัน ยากอะยากเคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์กับคอมมันยากมันอ่านใจเราได้
ตอนเล่น Final แบบว่า ชอบสุดละ บาสเนี่ยตัวละครภาคห้าเนี่ยรู้สึก เออผูกพันกับมันสุดละ
อ๋อ เราผูกพันกับภาคเก้าภาคเจ็ด สองพันนั่นแหละ
ภาคเจ็ดนี่ไม่
เจ็ดห้าเป็นห้า
ไม่ชอบเลย
เอาไดมอนด์มากัน
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วตัวโกงอะตัวโกง ที่มันจะเอ้ยมันจะมีพวก spin-off ของตัวตัวที่มันอะไรอะ season ใหม่ด้วยมันด้วยใช่ไหมที่มันมีทีฟามีอะไรอะ
อ๋อมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวจบตานี้ออกออกเกมเลยก็ได้เดี๋ยวเข้าไปเกมก่อน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโหมดเล่นโหมดหนึ่งแล้วกันมันจะได้เลือกตัวละครได้เรื่อยๆ ได้ดึงตาก็เปลี่ยนตัวละครได้
อ๋อ
อันนี้มันต้องเล่นแบบอ่าหกหกครั้งแล้วแบบว่ามันจะจบเกมจบเลยจบทั้งหมดอัน
อ๋อ
แล้วก็จะมีสิทธิ์เจอ summon ด้วยช่วงสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดตีตีแบบตีครบหกครั้งแล้วอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวละคร
อย่างนี้อย่างนี้ถ้า season pass มาใหม่นี่ต้องซื้อตัวไหมหรือว่าไม่ต้องแจกฟรี
ซื้อซื้อแต่ว่ามันไม่มีแล้วนะอัปเดตอัปเดตมาหมดละ
ต้องซื้อตัวอีกเหรอ นึกว่าแบบว่าต้องซื้อตัวแบบว่าตัว season pass ตัวใหม่เหมือนเกม Street Fighter เนี่ย
ก็คือที่ผ่านมามันก็เออ ไอ้ดีนะ season pass เราก็ซื้อเราซื้อ season pass ไอ้หกตัวนั้นไปอ่ะ
ที่มีทีฟามีใครนะ
ไอ้ทีฟามันเป็นตัวละครแยก มัน season pass มีแค่หกตัวก็จะมีไอ้นี่ตัวนี้เอ่อ
อันติมิเซีย
อาติเมเซียมีอยู่แล้ว
แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อะไรนะพ่อพ่อสควอใช่ไหม
พอสคอไม่มีดิ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอ้เฮ้ยไม่มีจริงดิ มันชื่ออะไรวะพ่อสควอเฮ้ยไม่ใช่พ่อ
ไม่มี พอสคอคือใครพอทีรัตเปล่า
พ่อของ สควอ
สคอไหนเนี่ยสคอ
เจ๊มันมีอยู่แล้วเออสควอ
สคอมีอยู่แล้วไง
เลกูน่าเลเลกูน่าอะไรอย่าง
เอาไม่มีไม่มีไม่มาไม่มา ลากูน่าไม่มา
เฮ้ยไม่มาได้ไงวะลากูน่ามา
ไม่มา
พีพีมีเลย
ภาวนาให้มาอีกก็ไม่มาแล้วก็มันมันปิดอัปเดตไปแล้วรอพักใหม่ไม่รู้จะทำเปล่าไม่รู้ เราก็รอแซกรอใครอะทุกคนต่างรอแต่ไม่มาให้ใครมาก็ไม่รู้
เดี๋ยวพักพักพักหกมากี่ตัวเนี่ย
ถ้าก็หกดีดีดี
มีทีน่าทีน่ากับ เคฟก้ามีสองตัวเองเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยมีอ๋อมีล็อกด้วยนี่หว่ามีล็อกด้วยว้าวนึกว่าล็อกไม่มา
สามตัวเนี่ยมาสามตัว
เฮ้ยโหโคตรชอบเลยเป็นแบบว่าพระเอกที่
อย่าดูหน้าตาใกล้ๆไงรอเรา
มีทรง มี story ในเรื่องในเรื่องมันดีนะในเรื่องในภาคภาคมันอะดีมาก
อืมมีคนบอกว่าเดินเรื่องดี
เพราะมันดราม่าดี
ดราม่าดี
ดราม่าดี
ไม่มันตอนเริ่มเกมอ่ะมันจะแบบว่า ฝ่ายต่อต้านจะแยกเป็นสามทางไง จะมีฝ่ายล็อกฝ่ายไอฝ่ายอะไรวะ
อ๋อ
เอ็ดมาร์ที่เป็นพระราชา แล้วก็ฝ่ายทีน่าที่แบบว่า ตามหาความจริงว่าตัวเองคือใคร
ให้เล่นอะไรดี
แล้วกันนะภาคหนึ่งมีใครวะลีออฟไลท์
มีเนี่ยมีสองคนเนี่ย
จักรวรรดิเอ็มพาย คนะ เคยเล่นใน พี พี แล้วเลยไม่ค่อยอยากดูไงดูชอบดูตัวใหม่ๆอะเล่นล็อกดีกว่าล็อกดีกว่า
อาจจะ
เฮ้ยแล้วที่แล้วที่แล้วอย่างแล้วอย่างพวกทีไฟเงี้ยถ้าถ้าเหมือนกันไหมเออ
เล่นอยู่
ในพีพีไม่มีนี่ว่ะ
เนี่ยที่ฝา
อ๋อทีฟาชุดไอ้ไอ้นี่เนี่ยวะเอเวนเจอร์ใช่ไหมซูเดน
ไม่เรามีอันเนี้ยเนี่ยซื้อ skin ซื้ออันเนี้ย skin ที่มีในเกม skin ปกติ
ก็เหมือนในหนังนะ
ตีแต่แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวละครตัวเดียวที่เด้ง เด้งได้ <laughs> เด้งได้นะหน้าอกหน้าใจเด้งได้
ไปเลือกไป
อ่ะจัดไป
ขอขอชมเอฟเฟกต์บาฮามุดหน่อยแบบว่า
<laughs> เราเลือกอะไรมาวะ เอายังไม่ได้เลือกเลย
ติกานีกานี
อ้าวทีฟ้ามาใส่